สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้มาสอนวิธีการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ หรือว่าย้ายแอปย้ายเกมไปยัง SD card สำหรับคนที่กลัวพื้นที่ไม่พอใช้งาน เครื่องนี้จะเป็นความจุ สามสิบสอง กิก เดี๋ยวผมให้ดูตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้เหลือใช้งานแค่ สิบห้า กิกจาก สามสิบสอง กิกนะครับ ถ้ารันไปเรื่อยๆไม่พอใช้งานแน่เลย กับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผมเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็เป็น Wiko Power U ยี่สิบ อันดับแรกนะครับให้เราใส่ SD card นะครับผมแล้วก็ให้เราสไลด์ด้านบนลงมานะครับ มันก็จะมีข้อมูล SD card หรือการตั้งค่าให้เรากด มันจะมีให้เราเลือกอยู่สองหัวข้อนะครับผม พื้นที่จะเก็บข้อมูลในโทรศัพท์หรือว่าแบบพกพา เราจะทำการย้ายแอปย้ายเกมไปยัง SD card ก็ให้เราเลือกเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ย้ำว่าต้องสำรองข้อมูลใน SD card ก่อนทำนะครับผม เพราะว่ามันต้อง format SD card นะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกเป็น format SD card นะครับต้องเป็น SD card ที่ประมาณ class สิบ หรือว่าคลาสสูงๆขึ้นไปนะครับ มันจะทำงานร่วมกับพื้นที่จะเก็บข้อมูลภายในเครื่องได้ดีนะครับ อย่างสมมุติว่าเราย้ายแอปย้ายเกมแบบนี้นะครับผม ถ้าเล่นเกมอ่ะ ถ้าเราเอา SD card ราคาถูกๆรุ่นคลาสต่ำๆมามาทำมาทำนะครับ มันจะทำงานไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่าเล่นเกมไม่ค่อยดีนะครับ การโหลดข้อมูลพื้นหลังหรือว่าต่างๆประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมถ้าพื้นที่ความจุของ SD card หรือว่าข้อมูลภายในน้อยนะครับ แค่นี้เลยนะครับผมการเปลี่ยนที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับผมก็ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับของตัวเครื่องโอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ เพิ่มใส่ SD card ของผมที่เอามาเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า กิกแล้วนะครับผมจาก สามสิบสอง อ่ะ เป็นวิธีการเพิ่มความจุของตัวเครื่องภายอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็ให้มาที่ข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ ของแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ยกตัวอย่างผมเอาเป็นเกม อาร์ โอ วี มันจะมีให้เรากดเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกที่จะเก็บข้อมูลภายในหรือว่า SD card นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น SD card นะครับ แอปพลิเคชันหรือว่าเกมที่เราจะต้องการจะย้ายนะครับผม แล้วก็ให้เรากดย้ายนะครับผม อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ อย่าง Facebook ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องหรือว่า YouTube นะครับ อาจจะย้ายไม่ได้นะครับผม จะย้ายได้แค่เฉพาะบางแอปหรือว่าบางเกมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ทำกับเวอร์ชัน Android สิบเอ็ด นะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บางรุ่นอาจจะทำไม่ได้นะ ถ้ารุ่นไหนทำไม่ได้เดี๋ยวผมมาสอนนะครับผม ถ้ามีเครื่องเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็ให้ลองทำตามดูนะครับ วิธีนี้คล้ายๆกัน Android สิบ อาจจะทำไม่ได้นะครับ โอเค แค่นี้เราก็สามารถที่จะย้ายแอปย้ายเกมไปยัง SD card ได้แล้ว เกม อาร์ วี ก็จะไปอยู่ในส่วนของ SD card นะครับผม ก็คือมันจะทำงานร่วมกันกับข้อมูลความจุภายในเครื่องนะครับ อย่างสมมุติเกม Free Fire ก็สามารถย้ายได้นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันบางตัวนะครับ บางแอปก็สามารถย้ายได้นะครับผม เป็นวิธีการย้ายแอปย้ายเกมหรือว่าเพิ่มพื้นที่ใช้งานในตัวเครื่องนะครับสำหรับท่านไหนที่กลัวความจุไม่พอนะครับผมไหนจะโหลดแอปโหลดเกมถ่ายรูปเก็บไฟล์วิดีโอ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ